จะอันอีก
ตอนอีกบัดนี้ก็เมื่อบ่
เออไปน้องผี
ไปน้องใหม่เด้อสดอีกบัดนี้กะ
นี่ ไม่เหนื่อยละเขียนที่เห็นน่ะ ขีตะปะ ขีตะปะ
ฝนตกเด้อตอนนี้นะคะฝนตกฝนตก
ขีมัน วันนั้นกูก็อยากใส่มือมึง
ลงมาเด้อ ห่วยสิให้เฮ็ดหยัง
บอก
หลายหลายบ่ ฝนตกพี่น้องฝนตก
ตกตกตก
ตายแล้ว มาทายกับฝนตกฝนตก ได้หลายอยู่บ่
ได้หลายได้หลาย อือเนี่ยอยู่
ว้า ได้พอกินแรง
อ้าวตัวนี้
เอาไหนเนาะ ทำไมมันเต้นปลาข่อยว่าได้เก็บจ้ะ อืม